ตกลง SSR ย่อมาจากอะไรวะ
วันที่ 31 ลุ้นกันว่าจะมากี่โมง อีอีหมายถึงพี่
อ่ะ
นี่แหละจะมากี่โมง
super super rare ไง
Super Secret Rare ป่ะ
ชอบชุดขาวอ่ะอยากได้ใช่แล้วเพราะว่ามันเป็น
ไม่รู้เหมือนกัน
SSR นะคะแล้วทุกคนสวยทุกคนคือแบบ
กูสงสัยว่ามันเหมือนแวนการ์ดป่ะวะ
คือวันที่ไปถ่ายก็จะเจอกันหลายๆคนแล้วก็แบบ
ถ้า Vanguard ไปแหละ
แวนการ์ดมันจะเป็น
โหยสวยจังคนนู้นก็สวยคนนี้ก็สวยอะไรอย่างเงี้ยคนนี้ก็ทำผมสวยคนนี้ก็ใส่ชุดสวยอะไร
Secret Rare นะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
เงี้ยสวยมากๆเพราะฉะนั้นทุกคนหา SSR ของ
จำไม่ได้เคยรู้อยู่นะแต่จำไม่ได้
มึงต้องรู้ดิวะแล้วมี common ด้วยเหรอ
Common sense ไง เรามันต้องมีอยู่แล้ว
อืม <laughs>
โอ้นิกามิ
นันนี่ กูจะตายไหมให้ทาย
ตัวอะไรอ่ะไม่น่ากูว่าไม่น่า
ไม่น่ารอดนะ
จบแล้ว
ยิงมาดิ headshot กูดิ
ผีอมตะ
headshot กูมาดิ
ผีอมตะก็จบอยู่วะ
headshot กูมาดิ headshot กูดิกูยืนนิ่งกัน
อ๋อไม่ดิงงดิไม่ดิใส่ว่ากูยิงโดนได้ไงงง
ไอ้เหี้ยมันไม่ headshot กูมาวะไอ้สัส
กูดิผีอมตะ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
มันบินใครตัวอะไรบินได้วะ
ไอ้นั่นใครไอ้นั่นใครไอ้เบียกรู้เยอะไปเยินเรียบร้อยกูหิวไม่ทันแหละ
ไอ้ตรงเสาคือใครอะไอ้ตรงเสาอะ เฮ้ยไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วนะชักกี้มึงสองตัวนี้ไม่ได้นะ
แจ็คกี้คือใครอ่ะ
สักทีให้อันโซ
ชักกี้คือฮันโซไง เฮ้ยมีคนฆ่าได้เว้ยคือแอมแบล็ก
เอาไหมล่ะจะเอากับเจ้ไหมล่ะจะเอากับเจ้ไหม
เพียวเกมเมอร์หรือแปลเป็นไทยว่า
คิวเกมเมอร์หรือแปลเป็นไทยว่าอะไร
อือ
ยังไงมอยล่าอีดอก นี่มากูข้างหลังไม่มีใครเห็นมาเลยเหรอวะ
ว่าพออาบเหรอ
บอกได้เลยว่าชิวาว่าฝั่งตรงข้ามเป็นคนไทยแน่นอน
โอ้ย รู้ได้ไง
ต่างชาติเขาไม่ชิวาว่าหรอกนะ
ก็รู้แต่ว่า ถ้าเป็นคนฝรั่งมันก็อ่านคำนี้ว่าชิวาว่าเหมือนกันนะ
แต่มันก็ต้องพิมพ์จีหัวหัวไหมอ่ะวะ
เอ้าก็เล่นคำเล่นเสียง ฝรั่งเล่นเสียงไม่ได้อะ
แต่กูถามให้
จริงจังขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยว กูรวมเกลียดไอ้พวกรวมคนตะไนที่หมาย
ชิบหายกด E ไม่ทัน
นี่ไงก็มัวแต่ที่หัวไอ้สัตว์
โอ้โหบอกเลยบอกเลยอย่างเงี้ยได้หมดอย่างเงี้ยได้หมดได้หมด
เฮ้ยอะไรอ่ะมันแฮมหมดเลยเหรอ เออชื่อหัว What is your name มึงก็ไม่น่าถามมันเนาะคำเนี้ย ไอ้กูไม่รู้จะด่าใครดีไอ้สัตว์
เฮ้ยเหนื่อยใจเลยสัส
บางครั้งคนเราสมองมันก็ไปครับมันแบบ อันโซอยู่ข้างบน
นะฮะ
เฮ้ยระเบิดระเบิด
ติด
ไม่ได้สู้โยแล้ว
เราจะมีไตซูโยคืนไหมกูมีอยู่นะ ได้เดมมาป่ะ
ไม่รู้กูไปแล้วบ๊อบ
เรียบร้อยหัวแตกเวน
บอกแล้วโซอยู่ข้างบนยิงฟรีอยู่
อยู่ข้างบนข้างบน
เฮ้ยอ้วนใจเย็นอ้วนใจเย็น
แม็กรูบี้อะไรใจเย็น <laughs> ตียับเลยเนี่ย
เฮ้ยเทเซอร์ใจเย็นเทเซอร์ใจเย็น
มึงอะ
เออไม่ไปดิควายเอ้ย ไหนชาวประมงหาปลา
ชาวประมง
มึงจะดวลกับกูเหรอเพียวเกมเมอร์ฮะมึงเพียวเกมเมอร์มึงเพียวเกมเมอร์แต่มึงไม่เพียวกับกูหรอก
เอาฮีอะไรฮะ
เอาโดนปั่น เดี๋ยวกระแทกและแหกตูดไป What will you do tomorrow ด่าใครวะเนี่ย
อะไรวะ
ชีวาว่าไงถาม
มึงรักมันเหรอ
อยากรู้ว่าพรุ่งนี้มันจะไปเลือกตั้งก่อนจะได้รู้ว่ามันเป็นคนไทยหรือเปล่าไง
โอ้
คนไทยก็ไม่เลือกก็ได้นะ
มันต้องเลือกมันมีสิทธิ์มีเสียงไอ้เนี่ย
ไม่เลือกนะไม่ได้พ่อกูไม่อยากเป็นสส
พ่อมึงไม่อยากเป็นหรือมึงไม่อยากเป็น
เฮ้ยเลยเดมอัพชอบ กูเล่าพ่อมึงมาก่อนมึงไม่เกี่ยวกับกู
กูเล่ามา มังกรก็ไม่ตายหรอกเนี่ยเพราะว่ากูโหดนะกูโหด เอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีอ้วนจ้า
อ้วนจะตายแล้วอ้วนโอ้โหโซมาตาฟักกิ้งโลแต่มันดูดเลือด
แต่อ้วนไม่เยอะนะเพราะมันแค่อ้วนเสี้ยว
ไม่มั่นใจ
ขอโทษผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับผม
เออจะหนีไปไหนล่ะอีดอก ไม่ไปดิควายฮันโตไม่เอ้ายังไงเอ้า บอลลิงทูมีต้องมีคนตายให้ผมบอกเลยโอ้การบวกกับอ้วนนี้เป็นอะไรที่
อ้วนเลย
มันเป็นอะไรที่
มีคนตายข้างหลังมีคนตาย
คนโดนสตันยังไงไม่รู้อ่ะ
คนตายมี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 คนตาย
โอ้ยไอ้เฮียชักกี้มึง เรียบร้อยเรียบร้อย
ขับขี่ปลอดภัยนะเจ้าหมู
อืม
ใครดูแมวไอ้สัส
อะไรดูแมว
<laughs> ดูซอฟปอมไง คุณเล่าแน็ก
ป๊อปปอม
ไม่ตายไม่ตายเราอยู่ในอาเขตที่มันปลอดภัย เรียบร้อยกูโดนหุ้ยแล้วแน็กหุ้ยมันฟักเกอร์
เฮ้ย ไม่ตายหรอกมึงไม่ตายหรอก
ยังโอมาเดอฟักเกอร์
เบียกเบียก
นะครับพูดอะไรวะ
อะไรอะไร
เหี้ยอะไร ได้เต็มอัพแล้ว
รถมันบังอยู่อะโทษโทษ
อืม
โอ้ยเหี้ยฮันโซโคตรโลเลย
เดี๋ยวอ้าวแล้วไม่ได้ประโยชน์เลยว่ะแม่งงั้นติไก่กายสัส
อืม
เรียบร้อยกูน่าจะกดอีมึงนะกูช้าไงช้า
มันไม่ทันแล้วไง เออได้นี่หว่า
เป็นอะไรฮะลูก
ชิบหายถอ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 ย มีตายซูโย
มีไตซูโย
ไอ้แบงค์ลูกเยิบเจ้าอยู่คนเดียวรู้ป่ะน่ะ
โอ้โหโฮกด้วย <laughs> รู้บอลลิงทูมีสู้ด้วยไอ้เหี้ยคนจริง
ไม่รู้หรอก ไอ้เหี้ยคนจริงว่าอะไรมานี่ก่อน
<laughs> คนเล่นซีโร่มาก็จะประมาณนี้แหละ
เอ้ยไอ้แน็กไอ้เหยิน
จะ บูบูหน่อย
มึงต้องไม่ตายเสือดำต้องไม่ตายพี่อย่าออกจากวงดิ ไอ้เหี้ยอย่าให้วงบีบหรือวะแน็ก
อีมีไตซูโย
เจียนเจียน ซุปเปอร์งานนี้ เอาไอ้ลายหาดิเด็กเวน
โอ้3 นาทีแต่คุณนึกว่าจะจบแล้ว
มันเพิ่งเริ่มไอ้เหยิน
ไม่ไปเออ วิโดเมเกอร์แม่งเลยแล้วกัน มึงด่าอะไรฮาร์ดมาก เอ้า
เออยิงไประเบิดถังขี้
นี่เอา <laughs> บึ้ม ได้เดมากูไปไหนวะน่ะกูว่าหัวแตกเชื่อกูไหม
อยู่นี่ ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่ฮันโตก็ใครสักคนหนึ่งอะ
โอ้ยเกือบตายห่าสัตว์เนี่ย
เอาละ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 ใครอยู่บนนั้นน่ะ
มันมีรถฮอกมา ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
อ้าวงงเลยสัตว์
ซุปเปอร์งานนี้
เฮ้ยสะท้อนหาแม่เฮ้ยมันฮุกเข่า
เอาเหยิน
มันฮุกเข่า
ฮุกเข่าไม่ใช่ฮุกเราไง
ทางนี้มาทางนี้มา
ขู่เล่ามาแล้วมาเคาะซูโยซูโย
เราอยู่ในห้อง โอ้ย อ้วน ไม่เป็นไรเอากูคนเดียวเอง
เนี่ย มันชักกี้ ยีมีไดซูอ้วน ปึ้ม
อ้วนอยู่ตรงนี้
ดุงความยุติธร
อ้วนอ้วนอ้วน
รม
FK อ้วน FK
อ้วนอ้วนใคร
อ้วนไปแล้วไอ้
หลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว
อ้วนหลุด
<laughs>
หลุดกันใหญ่เลย Hate My Friend กับใครเนี่ย
มันไม่ได้มาด้วยกันไม่เหรอวะ
ไฮยาซิน
เราอาจจะเป็นไรไปก็ได้นะครับผม เพราะเราคืออีมีไตซูโยนั่นเองนะฮะ
ก็กูไม่อยากใช้
อ่ะฮุกแล้ว
อยากจะลองใช้กับบ๊อบดูว่ามันจะแบบตูมตามแค่ไหนไง
คนก็เลือกอ้วนแล้วไอ้คนใหม่
เฮ้ยเบียกข้างหลัง
อยู่ในโดมอยู่ในโดมไหมอยู่ในโดมไหมอยู่ในวงไหม
มันฟันโดมมันฟันโดมเดอะสตาร์
ตายเลยเหี้ยมันมันฟันจริงมันฟัน
<laughs> จบ
ไอ้เหี้ยมันฟันวงกู
ไอ้เหี้ยฮันโซสวมบทเป็นพ็อปแทนไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ กูก็มั่นใจว่ากูอมตะไง
มันยัง4 คนอยู่นะถ้ามันชนะนี่อร่อยเหาะเลยนะกูบอกให้
สี่คนนะมาสี่คนนะ
เรามี Let them up ไม่เป็นไร
มาแล้วมาแล้ว6แล้ว เฮ้ยเกนจิฆ่าเขา เกนจิอยู่ข้างหลัง
หมูมาอ้วนมา
เรียบร้อยอีมิไตซูโยกูไปแล้ว1 ศพนะครับผม
ยังอยู่
เฮ้ยรถ
ไอ้บ๊อบอยู่ไหนบอกกูด้วย
โอโยพี่ดู
ไหนมึงจะไล่เดมอัพเหรอ
จะ light them up ไง แบบ light them up หน้าบ๊อบเลยกูอะ
ไม่มึงทำเลยเดี๋ยวกูจัดให้
เอาตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ยเหี้ยอ้วน
เย่ เนี่ยกูน่าจะได้ Play of the Game นะกู
<laughs>
เพราะกู light them up ให้เพื่อน
ไม่มึงก็กูอ่ะมีอยู่2 คน
ๆไม่กูไม่น่าได้
<laughs>
ดุงความยุติธรรม
เข้าใจกับชิวาว่าอยู่ไหม
มันไม่ตอบอ่ะ
เดี๋ยวก็โหดบ้าไง
ขำขำ
<laughs> มึงไม่ตอบมันนะเพื่อน <laughs> แปดเท่ากับดีทำเหี้ยอะไรวะ อีกเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสนี่เว้ย
ได้